สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะเรามาเจอกันในคาบที่สองนะคะวิชาคณิตนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุดวันนี้เราก็จะมาต่อจำนวนตัวเลขที่มากที่สุดได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ
ครูครับ คุณครูครับพอนุว่าเสร็จตั้งนานแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวน้องๆมาดูคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ
ครูครับ ครับ
น้องดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ
โอเคครับ
กัญญารัตน์ทำตั้งแต่ครูส่งมาเลยค่ะ
จากมากไปหาน้อยกันอีกสักข้อดีกว่า 45 12 29 48 เด็กๆพอรู้กันหรือยังครับว่าตัวเลขตัวไหนมีค่ามากที่สุด
พานุว่าเหมือนกันครับ
เมื่อเรานำเอาจำนวนเหล่านี้มาเปรียบเทียบกันโดยเริ่มเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักสิบกันก่อนเด็กๆคงจะเห็นนะครับว่า 45 และ 48 นั้นเป็นจำนวนที่มีตัวเลขในหลักสิบมากที่สุดคือ 40 ดังนั้นเราจึงนำ 45 กับ 48 มาเปรียบเทียบกันในหลักหน่วยจะได้ว่า 5 น้อยกว่า 8 หรือ 8 มากกว่า 5 ดังนั้น 48 จึงมากกว่า 45 และเป็นตัวเลขที่มากที่สุดด้วยครับ จำนวนเริ่มแรกของเราจึงเป็น 48 และถัดมาก็คือ 45 ครับ คราวนี้จำนวนที่เหลือของเราก็จะมี 12 และ 29 แล้วนะครับ 12 และ 29 เมื่อนำตัวเลขในหลักสิบมาเปรียบเทียบกันจะเห็นว่า 12 น้อยกว่า 29 หรือ 29 มากกว่า 12 ดังนั้นตัวเลขในลำดับถัดไปของเราก็คือ 29 และ 12 ซึ่งเป็นตัวเลขลำดับสุดท้ายครับ ตอนนี้เราก็ได้การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ 48 45 29 12 นั่นเองครับ ไหนเด็กๆลองมาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยให้พ่อดูหน่อยสิครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆมาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันนะคะ 14 12 18 ตัวเลขในชุดนี้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรเอ่ย 18 15 19 ตัวเลขในชุดนี้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรเอ่ย 18 19 20 ตัวเลขในชุดนี้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรเอ่ย
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยแล้วนะคะ ทีนี้น้องๆนะคะมาดูนะคะ แบบฝึกของคุณครูนะคะ น้องหยิบสมุดนะคะหยิบสมุดดินสอยางลบขึ้นมาเลยนะคะไม้บรรทัดอะไรขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องๆดูฟังคุณครูอธิบายก่อนนะคะ ดูนะคะ จงวงกลมตัวเลข ที่มากที่สุดนะคะ จงวงกลมตัวเลขที่มากที่สุดข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง27 23 30 46นะคะ ตัวเลขที่มากที่สุดตอนนี้ให้วงอย่างเดียวนะคะตัวทั้งสี่ตัวนี้ตัวไหนที่มากที่สุดนะคะน้องก็วงกลมนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ43 27 39 21ตัวไหนมากที่สุดคะทั้งสี่ตัวนี้ตัวไหนมากที่สุดคะ ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนคะ
43 ครับ
40 คะ
43
ต่อไปข้อที่สาม38 89 90 20
90ค่ะ 90 98ครับ98มากกว่า
ไหน98มากกว่า9 89กับ90อะไรมากกว่าคะ
90ค่ะ
90ต่อไปข้อที่สี่92 29
ตำรวจอ่ะ
26 47ตัวเลข
92ค่ะ
อะไรคะ
92ครับ
92ต่อไป ข้อห้า50 36 22 100
100ค่ะ
100
ครับ
100 100 100 100 ข้อที่หก
100 ข้อที่6 99ครับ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 
ถ้าคุณครูไม่ถามน้องปิดไมค์เลยนะคะ
99ค่ะ
นะคะ
9ค่ะ 99ค่ะ
ข้อหก42 31 49
ก็เที่ยง
ไม่มา
99ค่ะ
99ค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่7
ค่ะ
22 97 21 61 ตัวไหน
จากไอ้นี่
97ค่ะ97ค่ะ
เนี่ยนะ
97ต่อไปข้อที่8 98 71
ครูครับคุณเข้ามาครับ
15 40
คุณครับคุณเข้ามา
98ค่ะ
ครับมีคนชี้หน้าจอครับครู
98 ค่ะ โอโซน
เขาเข้ามาได้ไหม
โซนปิดไปเลยครับ เสียงครูจำได้เลยว่าเป็นเสียงโอโซนนะต่อไปข้อที่9
อ่ะ
46 63 79 53
เก้าคนเนี่ย
79ค่ะ
79ค่ะ
อันนี้
ต่อไปข้อที่10
เก้ามาว่าเพื่อนเขาไม่มา
80
ข้อ8
29 44 52
80 ค่ะ
ตัวไหนมากที่สุด
80 80 ครับ
80 ค่ะ
80ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ11 24 58 60 92
60 ครับ
92ค่ะ 92 ค่ะ
60
ครับ60ครับ
เท่าไหร่
60มากกว่า
60 กับ 92 อะไรมากกว่า
92 ค่ะ 92 ค่ะ 92ค่ะ
92ต่อไปข้อ12 21
วันนี้
7 37 65
97ค่ะ
97ถูกต้องค่ะ
97ค่ะ
อืม
หยุด
ไปข้อ13 13นะคะ 20 63 29 85จำนวนไหนมากที่สุด
85ค่ะ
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 น้องๆคนไหนที่ไม่ตอบนะคะปิดไมค์เลยนะคะ ปิดไมค์เลยค่ะ ต่อไปข้อ14 20 30 60
70ค่ะ
70ค่ะ ถูกต้อง ต่อไปข้อ15 51 31 70
91ครับ
51อะไรมากกว่า
91ค่ะ
91ครับ
91ค่ะ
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 น้องปิดไมค์เลยนะคะฟังนะคะตอนนี้ฟัง เวลาเขียนนะคะ เขียนให้สวย ตรงนี้เว้นหนึ่งช่องขึ้นจง แล้วก็วงกลมตัวเลขที่มากที่สุด เว้นสองบรรทัด เว้นให้เหมือนของคุณครูนะคะ เว้นให้เหมือนนะคะ เลขหนึ่งนอกเส้นสีแดง ตรงนี้เว้นหนึ่ง ตรงนี้เว้นสองช่อง เว้นสองช่องหมดเลยนะคะสองช่อง สองช่องทั้งหมดเลย แล้วเวลาวงกลมนะคะ วงให้กลมด้วยนะคะ วงให้กลม ตรงนี้เว้นสองบรรทัดนะคะ เว้นสองบรรทัด จงวงกลมตัวเลขที่มากที่สุดสี่ตัวนี้นะคะ ตัวไหนที่มากที่สุดน้องวงตัวนั้นนะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ วันศุกร์เราจงวงกลมตัวเลขที่น้อยที่สุด วันนี้มากที่สุด พรุ่งนี้น่าจะเป็นเรียงตัวเลขจากมากไปน้อยจากน้อยไปมากก็ไม่แน่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ เขียนสวยๆนะคะ
อจีราทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
ครับ